สิ่งทั้งปวงที่ต้องรู้จักเพื่อความสิ้นทุกข์ นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายเมื่อไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ไม่คลายกำหนัด ไม่ละขาดซึ่งสิ่งทั้งปวง ก็เป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายก็สิ่งทั้งปวงนั้นคืออะไรเล่าอันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัดยังละไม่ได้ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายตารูปจักษุวิญญาณธรรมอันจะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุวิญญาณอันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัดยังละไม่ได้ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายหูเสียงโสตวิญญาณธรรมอันจะพึงรู้แจ้งด้วยโสตวิญญาณอันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัดยังละไม่ได้ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายจมูกกลิ่นฆานวิญญาณธรรมอันจะพึงรู้แจ้งด้วยฆานวิญญาณอันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัด ยังละไม่ได้ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายลิ้นรสชิวหาวิญญาณธรรมอันจะพึงรู้แจ้งด้วยชิวหาวิญญาณอันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัดยังละไม่ได้ ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายกายโผฏฐัพพะกายวิญญาณธรรมอันจะพึงรู้แจ้งด้วยกายวิญญาณ อันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัด ยังละไม่ได้ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายใจธรรมารมณ์มโนวิญญาณ ธรรมอันจะพึงรู้แจ้งด้วยมโนวิญญาณอันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัด ยังละไม่ได้ ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลคือสิ่งทั้งปวงอันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งยังไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัด ยังละไม่ได้ ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายส่วนบุคคลเมื่อรู้ยิ่งรอบรู้คลายกำหนัด ละได้ซึ่งสิ่งทั้งปวงเป็นผู้ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ ภิกขุทั้งหลายก็สิ่งทั้งปวงนั้นคืออะไรเล่าอันบุคคลเมื่อรู้ยิ่งรอบรู้คลายกำหนัดละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ตา รูป จักษุวิญญาณ ธรรมอันจะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุวิญญาณ อันบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย หู เสียง โสตวิญญาณ ธรรมอันจะพึงรู้แจ้งด้วยโสตวิญญาณ อันบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย จมูก กลิ่น ฆานวิญญาณ ธรรมอันจะพึงรู้แจ้งด้วยฆานวิญญาณ อันบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ลิ้น รส ชิวหาวิญญาณ ธรรมอันจะพึงรู้แจ้งด้วยชิวหาวิญญาณ อันบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย กาย โผฏฐัพพะ กายวิญญาณ ธรรมอันจะพึงรู้แจ้งด้วยกายวิญญาณ อันบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ใจ ธรรม มโนวิญญาณ ธรรมอันจะพึงรู้แจ้งด้วยมโนวิญญาณ อันบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลคือสิ่งทั้งปวง อันบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์